สวัสดีค่ะ มื้อนี้เฮาสิพาไปเก็บผักอีกแล้วจ้ะ เดี๋ยวเฮาสิไปเก็บใบย่านางค่ะนี่ ใบย่านางนะคะ ดูใบย่านางบ้านเฮาก็มีค่ะ ปลูกไว้กำลังงามเลยค่ะนี่ อุ้ย งามมากเลยมีฮอดหน่วยมันเบิ่ง โอ้มีหน่วยมันพร้อมกำลังสิเป็นหมากค่ะ เบิ่ง นี่เป็นหมาก ใบย่านางก็มีนะคะ พุ่นนะ เบิ่งได้ล่ะนู่น ได้หลายคักเฮาสิไปเฮ็ดหยังน้อนี่ นี่ไปเก็บผักชะอมผักเน่าบ้านเฮาเอิ้นผักเน่าผักชะอม แล้วก็ไปเก็บบักพริกค่ะ บักพริกอ่อนๆอยู่ที่สวนบุ้ยกำลังงามไหมค่ะ บักพริกค่ะ นี่ กำลังแตกกำลังงามกำลังเป็นดอกค่ะ นี่บักพริกได้มาแล้วค่ะ ดูยานางนะคะ เฮาก็เอามาปั่นจ้ะปั่นเสร็จแล้วเฮาก็เอามากรองจ้ะ นี่เฮามาเฮ็ดแกงหน่อไม้กันค่ะมื้อนี้นี่วัตถุดิบของเฮานะคะ ก็จะมีหน่อไม้มีฟักทองมีเห็ด มีบวบหอมนะคะ มีผักปัง มียอดผักปัง มียอดผักชะอมที่เฮาไปเก็บมานี่แหละค่ะ ผักคุณตูค่ะนี่น้ำยานางค่ะ ใส่หน่อไม้เข้าไปเลยจ้า น้ำยานางเฮาปั่นสดๆเลยค่ะ ใส่เห็ดใส่บักบวบใส่อิหยังลงไป ใส่ ฟักทองลงไปค่ะ ให้ให้มันเรียบร้อยค่ะ ใส่ ข้าวเบื่อแล้วก็ตำเครื่อง นะคะ ใส่บวบหอมค่ะ ใส่บวบหอมบวบหยังเข้าไปเลยค่ะ ปรุง รสตามใจชอบแล้วค่ะ ใส่น้ำปลาลุงปลาร้านะคะ แต่ว่าเฮาบ่ใส่ผงชูรสหรอกค่ะ เพราะว่าปลาร้ามันก็มีผงชูรสอยู่แล้วค่ะ โน่นบักพริกดิบนี่ต้องเอาไปคั่วกันเด้ค่ะ มันจั่งสิหอม น่า แล้วก็ใส่ผักค่ะ ใส่ผักที่เฮาไปเก็บมาเลยค่ะอู้ย น่ากินมากเลยค่ะ แกงหน่อไม้ของเฮาค่ะ พู้นน่ะเบิ่งด้วยล่ะอู้ยแกงหน่อไม้ สดๆเลยค่ะหน่อไม้อยู่สวนของเฮานี่ล่ะค่ะ โอ้ยแซ่บคักแซ่บแน่ได้อบัดนี้นัวๆเลยค่ะปลาร้านัวๆนี่เสร็จแล้วค่ะ หน้าตาก็สิเป็นแบบนี้ค่ะโอ้ยน่าทานมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เบิ่งด้วยค่ะ ป๊าดแกงหน่อไม้ใส่เห็ดใส่บวบหอม ใส่ฟักทองแล้วก็ใส่ผัก ต่างๆค่ะ น่ากินมากๆเลยค่ะ มันสิหอมใส่ข้าวเบื่อนำเด้ มันนัวมากๆเลยค่ะ หอมมากเลยน่ากินน่าอร่อยมากๆเลยค่ะ น่ากินมากแกงหน่อไม้ของเรานะคะ ใส่ลูกโดดพร้อมโดยเฉพาะลูกโดด แซ่บมากค่ะ ลูกโดดมันบ่เผ็ดเดี๋ยวเฮาสิไปชิมให้เบิ่งเด้อจ้า ว้ายเบิ่งเฮามาชิมให้เบิ่งค่ะ นี่แกงหน่อไม้ของเฮาค่ะ ดู กินกับข้าวเหนียวอัญชันพร้อมพู้นน่ะป๊าด อุ้ยแซ่บ แซ่บมากเลยค่ะ น้ำมันก็นัวค่ะ หน่อไม้ก็สดๆ อร่อยมากเลยค่ะ แซ่บเวอร์เลยค่ะ ดู นี่ข้าวเหนียวอัญชันของเราอีกแล้ว แซ่บหลาย อันนั้นต้มไข่เด้ค่ะเนี่ย <laughs> เฮากินต้มไข่พร้อม เพราะว่ากินแต่หน่อไม้ เฮาย้านมันแสบท้องแหมค่ะ เฮาก็เลยมีไข่ต้มนำ อืม ได้โปรตีนนำเนาะ นี่ ได้โปรตีนแล้วก็ได้คาร์โบไฮเดรต แล้วก็ได้วิตามินนี่ วิตามินต่างๆเลยค่ะนี่ อยู่ในแกงหน่อไม้ถ้วยนี่ล่ะค่ะ มีวิตามินครบเลยค่ะนี่ ทั้งสีเขียวสีเหลือง ป๊าด น่ากินมากๆเลยค่ะ อร่อยมาก แกงหน่อไม้ของดิฉัน อืม สุดยอดมากๆเลยค่ะ แกงเองกินเอง น่ากินมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ แกงหน่อไม้กับข้าวเหนียวอัญชัน ป๊าด มันสิเป็นตาหยุดได้บ่คะนี่ แซ่บหลาย พุ้น ใส่ลูกโดดเข้าไปพร้อม อู้ย ลูกโดดก็อ่อนๆแหมค่ะ แซ่บมากเลยค่ะนะ ป๊าด หน่อไม้ก็สดๆหอม แกงหน่อไม้หอมนัวแซ่บแซ่บมากๆเลยค่ะ หน่อไม้อ่อนๆค่ะ พี่น้องค่ะ นู่นบวบก็หอม นู่นเบิ่งพุ้นนะ เป็นตาแซ่บให้ อุ้ย น่าอร่อยมากค่ะ อย่ากลืนน้ำลายนำเด้อค่ะ เพื่อนๆพี่น้องอยากได้ก็มาตักเอาเด้อค่ะ สิแบ่งให้เลยค่ะ คนละถ้วยละถ้วยแกงเป็นหม้อเลยค่ะ พุ้นกินกับข้าวเหนียวอัญชัน ป๊าด สุดยอดเลยค่ะ ข้าวเหนียวอัญชัน สิมีความนุ่มเหนียวนะคะ แล้วก็สีสันสวยงาม แต่บ่มีความหอมค่ะ มันก็สิบ่หอมดอกค่ะ เพราะว่าเป็นสีเฉยๆ สีมันสิ สีสันมันสีงามเห็นไหมคะ สีสันสวยงาม แกงหน่อไม้ก็แซ่บ บักบวบก็หอม บักบวบก็นี่ล่ะค่ะ อยู่บ้านเฮานี่ล่ะค่ะ อยู่ในสวนนี่ล่ะ แซ่บแซ่บค่ะ พุ้นนะ น่ากินมากเลยค่ะ อร่อยมาก แกงหน่อไม้ของดิฉัน ป๊าด แกงหน่อไม้ยั่วๆจ้า หน่อไม้อีกแล้ว หน้านี่ก็เป็นหน้าหน่อไม้เนาะค่ะ พี่น้องค่ะ เฮาต้องกินแกงหน่อไม้เด้ หน่อไม้สด หน่อไม้มันหลาย ชอบมากเลย ชอบอาหารแบบบ้านๆค่ะ อาหารบ้านนาค่ะ แซ่บแซ่บมากๆค่ะ สุดยอดเลยค่ะ ขอตัวไปกินต่อก่อนเด้อจ้า สวัสดี